นี่มี่
นินไปไหน
นี่ไม่นี่มี่วันนี้มาไม่เห็น
เบอร์ไอ้นินไปไหนโมบอกว่ามันอยากจะไปไหนก็เรื่องมัน <laughs> เอางั้นเดี๋ยวลูกเอ๋
นี่
ไปหานินกัน
แต่นี่มี
เห็นมันวิ่งเนี่ยก็จะหลวดเลย ไม่หายินเนาะนินไปไหนมันเนี่ย มันไปไหนแล้วนินอ่ะ ผมสิทธิเขาสูงเจริญสี ให้ลูกไม่โอ้ยเฮ้ยอะไรก็แค่ก็แค่
อะไรฮะ
<laughs> นี่
ผมอยู่นี่ครับแม่
มึงเกินไปแล้วมั้ง
เกินไปคืออะไรฮะ
เกินเบอร์แล้วมึง
ทำไมฮะผมนอนข้างบนนะผมชอบฮะ
มึงขึ้นยังไง
ผมขึ้นยังไงก็เรื่องของผมครับผมไม่บอกมันเป็นความลับของแมวผู้ชายฮะ
อือหือไวเลยเนาะ
ผมฟอร์มไวฮะผมเรียนรู้จากพี่นุ่นนะ
โอ้โหตายเลย ตายตายตายกูตายอย่างเดียวอะ
ตายทำไมฮะ
หลังคาจะตุงอะดิ ต่อเต่าหลังตุงมันจะไม่ใช่ต่อเต่าหลังตุงอะ
หลังคาตุงคืออะไรฮะ
หลังคาตุงก็คือไอ้นินตุงหลังคาไง
นี่นี่ไม่ได้ชื่อมันนี่มี่
นุ่นสอนน้องอะเนี่ย
นี่ไม่ได้ชื่อมันเป็นอยู่มันนี่มันดื้อ
แม่น้องโบไปไหนน้องโบ น้องโบแม่ไปไหน มันไปไหนกัน
หนูไม่อยากรู้มันจะไปไหนก็ปล่อยผมไว้เลย
ดูมันทีเนี่ย
ก็ไม่ไปโดนกันนะ
แม่แม่เพิ่งคือแม่เพิ่งอุ้มพี่นุ่นขึ้นไปนะพี่นุ่นไม่ได้ขึ้นไปหรอกลูก แม่อุ้มแม่อุ้มขึ้นไปพี่นุ่น
เลย ทำไมมันอยู่ข้างบนกันหมดเลยมันขึ้นได้แล้วไอ้ตัวเนี้ย
ไม่จะไปไม่ต้องไปว่าพี่นุ่นเขานะพี่นุ่นเขาไม่ได้ไปอะไรกับมันหรอกนะมันจะเลือกเกือกกิ้งนะ
ทำไมนี่มันปีนได้อะ
มันคัน มันคันหลังมันอยู่น่ะ
ทำไมนี่มันปีนได้อะ
มันเป็นแมวผี
เออแมวผี
<laughs> มัน
ไอ้แมวปีศาจ
เออแมวปีศาจ
ตัวดำยิว
อืมนะไปดูมันสิ
ใครคือแมวปีศาจนะ
เนี่ยแมวปีศาจ
นี่นี่เป็นยังมีด้วยเซเวกันนี่
นางปีศาจหุ่นเซ็กซี่อ่ะ
เธอกินผู้ชายเป็นอาหารอุ้ยผมเป็นผู้ชายดีกว่าผมลืมตัว
โอ้โห
ผมไม่อยากโดนกินนะพี่นุ่น
อันตรธานไปในย่ำราตรี ข้าคือยมทูต มากินแมวเรียว
ขายของเดียวฮะ
<laughs> ไปไป
ไปไหนฮะ
ไปกินแมวเรียกันเจอทีรักฉันจะลง
ฉันจะเก่งโทษเธอ
เออไปไป
ไปไหนฮะ
ไปกินแมวเรียกันเถอะที่รักมีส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 อง
โอ้ เก่งจังเลยอะแม่แต่งโซดิเกียว
<laughs> ร้องเมื่อไหร่ขายของเมื่อนั้น
แต่งโซดิเกียวแล้วแม่
โอ้โหเฮียเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วอีกหน่อยก็ถึงแผงแอร์กูว่าดูแล้ว
เฮ้ย ดูแบบนี้นะฮะ
ดู ดูแอร์บ้านนี้สิครับอย่างกับแอร์นั่นอะ
อยากอะไรฮะ
อย่างกับอู่ซ่อมรถอะก็จะมีสายอะไรเต็มไปหมดอะ
ใช่ฮะ
สายอากาศสายดินสายฟ้าอะไรเต็มหมดอะ เออกันฟ้าผ่ากันไฟช็อตต้องปีนขึ้นไปนะเอ้ยเรื่อยนี่มันโดนเข้าไปว่าไฟช็อตตัวดำเลย
อ๋อ โอ้ยไม่บุรีผมเหรอ
<laughs> โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่บุรีผมกับพี่นุ่น
อืม